แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมโฟร์วิน ม.รัตนบัณฑิตครับ
อ่าโฟร์วินวันนี้ต่อยคู่ที่
คู่สามครับ
คู่สามเจอกับ
เจอกับดอกไม้ป่า
ดอกไม้ป่าเขาก็กำลังร้อนแรงเลย
ครับ
โฟร์วินก็ถือว่ากลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งชนะมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ชนะมาสองไฟต์ครับ
ชนะใครบ้าง
ชนะรุ่งวิทยากับเจริญสุขครับ
ครับ ก็เรียกความมั่นใจได้พอสมควรเลยนะ
ครับผม
ได้ชกมวยรอบด้วย
ครับ
ร้อยสิบสี่น้องชายมาเท่าไหร่
มาพอดีครับ
ครับ ไม่ลดเลย
ไม่ลดครับ
แล้วตอนนี้ปั้มกับพวกใครที่สิทธิ์เจริญทรัพย์
ก็น้องๆในค่ายตัวใหญ่เสือร้ายพวกนี้
ครับ ตอนนี้ร่างกายน่าจะกลับมาโอเคละ
ครับผม
นะครับ เมื่อเช้าน้ำหนักมาเท่าไหร่ครับ
มาร้อยสิบสี่พอดีไปเลย
ไม่ลดเลยนะ
ไม่ลดเลย
ไม่ขาดด้วย
ไม่ขาด
โอ้โห เป๊ะเลย เหมือนทำมาจากจากค่ายเลยนะ
ครับ
อ่าคู่ชกดอกไม้ป่ามวยซ้าย
ครับ
เจอมวยซ้ายเป็นไงบ้าง
ก็เจอจนชินแล้ว หลังๆก็เจอแต่ซ้ายเลยครับ
เหรอครับ เอาจริงปะ
ครับ
ใครบ้างมวยซ้ายหลังๆอ๋อเออ
เจริญสุขก็ซ้ายรุ่งวิทยาก็ซ้าย
เจอมวยซ้ายก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
เจอแต่ซ้ายล้วนๆ ครับ
ชกยากกว่ามวยขวาไหมสำหรับความรู้สึกเรา
ก็ ก็ยากนะ
อืม
แต่ชกหลังๆก็เริ่มชินแล้ว
อืม เพราะว่าชกบ่อยเนอะ
ครับผม
ได้ดูเทปเขาชกบ้างไหม
ดูครับ
เป็นไง มีอะไรน่ากลัวมาก
มีหมัดครับ
หมัด
ครับ
แล้วต่อยได้คมเหมือนกัน
ครับ หลอกลูกหลอกต่อยเขา
อืม เราก็ฝีมือ
ครับผม
เขาก็ทีนี้เขาก็ฝีมือเหมือนกัน
ครับ
ชิงกันแลกแข้งแลกหมัด
ครับ
ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบเก้าครับ
จากจังหวัด
ปทุมครับ
ปล่อยๆ ประมาณสักกี่กิโลตอนนี้
ปล่อยๆห้าสิบห้าครับ
ครับ อ่ะฝาก FC ของค่ายสิทธิ์เจริญทรัพย์หน่อยครับ
ก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ไฟต์นี้จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
โอเค ขอบคุณครับ น้องชาย แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมดอกไม้ป่าสอต้องมาจีนเรื่องทีมครับ
ครับ ครับ วันนี้ลดเท่าไหร่
จุดเจ็ดครับ
อ่า ต่อยมวยรอบนะ ต่อยใครอ่ะ
ไปโฟวิวครับ
ครับ ไม่เคยเจอ
ครับ
เราชนะมากี่ไฟต์แล้วเนี่ยหลังๆเนี่ย
สิบเจ็ดไฟครับ
สิบเจ็ดเลย
ครับ
ชนะใครบ้างหลังๆสสามไฟต์ก็ได้
ชนะเพชรมาลัยแล้วก็ชนะพุทโธแล้วก็มาชนะเพชรมาลัย
อ่า ย้ำแค้นเพชรมาลัยอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห ร่างกายดีมาก ได้อัดฉีดจากสจโต้งบานเลยมั้งเนี่ย เออรวมๆแล้วบานเลยนะ แล้วการที่ซ้อมไฟต์นี้เป็นไงซ้อมกี่วัน
ยี่สิบวันครับ
ครับ สมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์ครับ
ครับ ต่อยมวยรอบนะ เจอโฟร์วินเนี่ยเขาก็ฝีมือ
ครับ
เราก็ฝีมือ เน้นอะไรเป็นพิเศษ
เน้นหมัดครับ
ครับ เราวันนี้เน้นหมัดเหรอเพราะว่า
ครับ ก็แล้ว
หรือเราถนัดออกหมัด
ขนาดเอาหมัดแล้ว
เออหลังๆต่อยต่อยคมมากเลย ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเจ็ดครับ
จากจังหวัด
อุบลครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบห้าห้าสิบหกครับ
ร้อยสิบสี่ตึงไหมมวยรอบ
ก็พอดีครับ
ไม่ไม่ตึง
ครับ
ยังได้อยู่นะ
ยังไงครับ
อ่าฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ขอเชียร์ดอกไม้ป่าเอาตรงมาจีนนะครับคืนนี้เต็มที่ครับ
ครับลดทั้งหมดกี่โลเนี่ยสี่ได้ไหม
สี่ห้าลูก
โอเค ขอบคุณครับ